4 ประตู PRerunner ตัวยกสูงได้สีดำหล่อๆเท่ๆนะคะ ใครที่กำลังมองหามานานแล้ว วันนี้ต้องรีบมาจับมาจองเลยเพราะเนเน่หามาให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo เครื่องยนต์ 2.4 ตัว G นะคะ คันนี้ได้เป็น 4 ประตูหน้าหล่อไม่พอนะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี 2017 เลยนะทุกคน เนเน่ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีรถที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตาไฟ บอกเลยว่าตาไฟคันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามีไฟ daylight มาให้ อันนี้สตาร์ทรถให้ดูเพื่อให้ลูกค้านะคะ ได้เห็นไฟ daylight เลยนะ ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์ที่รมดำมาให้แล้วเรียบร้อย ไฟลงไฟเลี้ยวมีมาให้ครบนะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครบเลย คันนี้นะเหมาะกับช่วงฤดูกาลแบบนี้มากๆนะคะ ฝนตกต้องเอาไปลุยพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ คันนี้ต้องเข้าเลยทุกคน นี่ และด้วยความที่เขาเป็นตัวยกสูงนะ หลายๆท่านชอบบอกว่าด้านหลังมันมองไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นลงไม่เห็นล้อ ตรงนี้นะคะ มีกระจกตรงนี้มาให้นะ ให้เห็นช่วงล่างนะคะ เวลาถอยมันจะได้ไม่ปีนถนนไม่ปีนฟุตบาทนะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้มาที่ล้อก่อนเลย แม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอยจาก toyota เลยนะคะ ส่วนยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ตรงกลางและด้านล่างนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วนะคะ ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมมีตัวกันเล็บมาให้ด้วยเวลาเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเล็บยาวใช่ไหมใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่ขูดสีรถนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ และด้วยความที่เขาเป็นตัวยกสูงนะคะ เขาก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้นะคะ มีบันไดด้านข้างมาให้นะ อ่ะคันนี้นะคะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้ เมื่อกี้จะเปิดประตูทำไม จะปีนให้ดูว่าตรงนี้มันมีบาร์มาให้นะคะ ไว้ใส่ของด้านบนนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่นะ สามารถเก็บของใส่ของได้เลยด้านบน แต่ด้วยความที่เขาเป็นรถยกสูงเนาะเขาก็จะใส่มาประมาณนี้แหละ อ่ะ คันนี้นะคะ นี่ให้ดูความสวยความงามรอบคันนะ ตรงนี้เป็นตัว PRerunner ร่องรอยการใช้งานมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเนเน่ดูแลให้นะคะทำความสะอาดให้อย่างดีตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่ชอบรถประมาณนี้นะคะ มาจับมาจองได้เลย มาจับมาจองได้เลยนะคะ นี่ให้ดูความสวยความงามของเขานะคะ อ่ะเดี๋ยวเน่ๆนะคะ จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะสำหรับคันนี้สตาร์ทให้ฟังแบบนี้แหละ ให้ลูกค้านะคะ ได้ยินเสียงน้องไปเลยว่า เสียงห้องเครื่องนั้นดังหรือเปล่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะได้เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัย power และ multi function นะจ๊ะ อ่ะ ฮึบ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์แห้งสนิทนะคะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะจ๊ะ รอยอาร์ครอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะ เสียงก็ค่อนข้างเบาเลยนะ คันนี้ใครจองกับเนเน่นะคะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ แผ่นเพจสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ คันนี้นะคะ ใครที่สนใจเนเน่เคาะราคาให้เลยนะคะเคาะราคาให้เลยนะคะ 634,000 บาทนะคะ 634,000 บาทกำเงินสดเข้ามาจับมาจองได้เลย หรือถ้าใครนะคะ อยากผ่อนนะ ออกรถใช้เงินแค่0 บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะมีประวัติหรือไม่มีประวัตินะคะ คันนี้เนเน่เปิดโปรจองที่ 1,000 บาทค่ะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าไลน์นะคะ และใครที่ walk in มาที่หน้าร้านมาดูรถมาลองรถมาขับรถด้วยตัวเองนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โล เพราะคุณจะได้โปรโมชั่นวันรับรถได้น้ำมันเต็มถังไปพร้อมกับทองคำนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย